เพื่อนๆในอาทิตย์เองวันนี้อยู่กับเกมรถนะ วันนี้ก็จะมาอัดด่านนี้แหละ นี่นะ เข้ากลุ่มกันได้นะ Hill Climb Max นะนี่นี่โอเค ก็จะมีคนอังกฤษมาดูอาทิตย์เนาะเพิ่มขึ้นทุกๆวันเลย ก็ทักทายเขานะครับ Hi friend from ยู เค nice to meet you. Hi everyone, thanks for watching. Please subscribe and follow me. Have fun with my video. Enjoy. โอเคนะ แล้วก็สวัสดีฟลูนติมานะ อันนี้เคยตอบคอมเมนต์ไปแล้วนะ ก็คือตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะ ก็ส่วนรถถังที่ขอไว้ก็ตามคิวนะครับ โอเค อันนี้ก็จะต้องใช้บัตรหายากด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันไม่พอนะ มันไม่อยู่ในดงคงกระพันสิบนาทีมันไม่ได้นะ ด่านแรกมันก็ต้องเอารถอะไรก็ได้นะ แล้วแต่คน แต่ว่าถ้าเกิดมันลอยดูนะ เดี๋ยวผมจะลอยให้ดู ฟึบลอยเห็นไหมข้างล่างมันก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ต้องอย่าให้มันลอยแต่ระวังน้ำมันหมด แค่นี้แหละ ก็ต้องระวังหน่อยนะ ไม่งั้น แล้วก็พี่ณัฐพัฒน์นะ เขาบอกเขาเป็นพี่นะ ก็เรียกพี่นะ ไม่เป็นไร ถ้าผู้ติดตามห้าร้อยคนจะทำยังไง ก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ต้อง ร้อยห้าสิบยังไม่รอดเลยครับ แม็ก ร้อยห้าสิบยังไม่รอดเลย นะ ก็มันก็ไกลแล้วแหละ ขึ้นขึ้นลงลงผมก็งงเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะได้กิน เค เอฟ ซี ไม่ใช่แหละ แล้วก็ขอบคุณนะ ที่บอกช่องว่าช่องเขาชื่อว่า เอ็ม เวอร์ซัสชักนะ แต่ไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้อ่านเองนะ เพราะอ่านให้ <laughs> ดีดาดีมันก็ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบลงพื้นแล้วไหมล่ะ ต้องลอยแบบนี้นะ ถ้าเกิดเราแตะพื้นแม้แต่นิดเดียวมันจะตายเลย แต่แต่ว่าผมเล่นได้ห้าร้อยแต้ม มันก็ชิวๆอะครับปรึงปีตูไปตูสกายเลปี ปุ๊บอ่าเรียบร้อย โอเคนะแต้มก็เพิ่มมาเยอะอยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนไอ้นี่ก่อน นี่ มันก็ต้องใช้รถคันนี้นะ แล้วก็ขอบคุณพี่สุชัยนะ ก็เป็นพี่อะที่อีกแล้ว <laughs> ขอบคุณเรื่อง นั่นแหละ เขาก็บอกว่าถ้าเกิด เอาเหล็กไหลที่มันแบบเป็นยังไงนะ เหล็กไหลนั่นแหละ มาแล้วถ้าเกิดมันแตะพื้นแล้วมันก็จะเป็นไฟก็ขอบคุณมากเลยนะ ที่บอกผม นะ ก็ขอบคุณ บึ้นบึ้น จริงๆกิจกรรมนี้เหลืออีกแค่ ยี่สิบเอ็ดชั่วโมงนะ มันก็จะหมดและรีบๆมาเล่นด้วย แล้วก็กดติดตามไม่ถึงร้อยห้าสิบด้วยนะ เพราะผมอยากกินไก่ โอเคเพิ่มมาพันกว่าเลยนะ แต่ว่าช่องอื่นเขาเพิ่มเป็นหมื่นเลยนะมันจะบอกให้ <laughs> ช่องเวอร์ซัสชักเขาน่าจะทำไปแล้วแหละ ไม่รู้ได้แต้มกี่หมื่น ผมดูอยู่มั้ง สี่หมื่นกว่ามั้ง ไม่ก็สามหมื่นกว่า Subscribe me to one hundred fifty I want to eat เค เอฟ ซี in McDonald's เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุยอังกฤษเพลิน ลืมไปไอไออันนี้สีแดงแดงจะหมดแล้ว จะหมดหลอด คนนี้มาทำไมกันครับเนี่ย เขามาหาใคร ลอยแม้แต่นิดเดียวผมจบแน่ เดี๋ยวนะผมยังไม่ได้ลอยเลยไม่ใช่เหรอ คือผมว่าลอยเลยนะไม่งั้นผมจะตาย แล้วก็พุ่งไปดีครับ ปุ๊บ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 ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บเพิ่มมาสิบสามโอ้ห้าพันเป๊ะสวย อันดับแรกนะให้เราทำอย่างนี้ กดปุ่มค้างสองปุ่มแล้วก็ปุ๊บชนไปดีครับปั๊มนั่นแหละ คือวิธีที่ถูกต้อง ของพรีจูนาย ตัวตึงนะครับ ของผมคือตัวตึงของกลุ่มนะครับ ไม่ใช่แหละ ใช่ดีครับ จะหลอกทำไม ว่าปุ๊บปับแอปพลีอีทคายโอลาโอลาเดพี่กายพี่กายฟีนายโอมายมาไมหัวแตก หัวแตกเอเนมานาได้อายีผูเอตมาดาตายาโกเดเวลายาอันตเป็นไมยาโอลาโอลาเอ็นชีปอยชีปอยแอนฟีนอยอะแคทบอยแคทบอยเอ็นมาแมวคอยเอเชียมิเชียมาชิมบีคอย สวยแคมพลีคีกาแป๊บนึงครับมีงานเข้าไม่ใช่ละครัมพีดิดคอยคลีดิดคลายอันชีปอยชีปอยเอฟีเอลิเฟนติดเรือครับรถผมรถจิ๋วก็จริงแต่ว่ามันเร็วมากเลยดูสิรอมพลีดีไฟเป็นไงเร็วไหมเร็วมากเลยใช่ไหมล่ะบนบนจีจีเกมเมอร์แวะถ้าเกิดว่างก็มาดูช่องอาทิตย์ Play ด้วยนะอย่าเพิ่งลืม yes เข้าเส้นชัยสวย โอเคเพิ่มมาเยอะแต่ว่าผมก็ต้องใช้บัตรอยู่ดีนี่แหละไอเดียวกดผิด ไปเอาอีกอันหนึ่งเฉยเลย <laughs> ไม่นะ แล้วคือผมแบบเอาไอ้รถคันนี้ก็จริงแต่ว่าเลือกอุปกรณ์ผิดเนี่ยมันมีไอ้พวกเนี้ย อืมตายตายตายสถานเดียวตายตายตายแต่ไม่ถึงหมื่นเจ็ดแน่เลย เร็วเร็วเร็วข้างหน้าช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยช่วยหน่อยดันไปดันไปสวยอ้าว ติดเฉยเลย รุ่น Complete this guy ทำไมล้อผมมันเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้เนี่ยเอ้ยดู อ้าวไม่ ยังไม่ได้กดเลย ไอเดี๋ยวดิ้วไปโดนข้างบนอีก <laughs> ถ้าเกิดว่ามีอะไรขัดข้างบนก็ขอโทษด้วยนะมือผมชอบไปโดนไอ้ตรงนั้น เมื่อกี้มันขัดไปแล้วหนึ่ง เออ จริงดิ เยโอไม่นี่ชีเชนเนาะ คลิปนี้น่าจะสั้นนะครับ ไม่เป็นไรครับผมเล่นอีกบัตรหนึ่งได้ โอ้ย ตั้งใจหน่อย <laughs> หน้าแหก หน้าแหก โอเคอีกบัตรหนึ่งนะครับอีกบัตรหนึ่งปุ๊บจบเลย เลื่อนสุดอีพิก เดี๋ยวว่ากิจกรรมอีกหนึ่งวันยี่สิบฮอลนะครับเดี๋ยวผมก็ไปฟาร์มบัตร บัตรมาหนึ่งอัน และของทีมอีกหนึ่ง เสียดายมันน่าจะไม่ใช่สามชั่วโมง มัก อุ้ย ยกล้อไปแล้วหนึ่งที Subscribe me to one hundred fifty I want to eat เค เอฟ ซี ก็ติดตามไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมอยากกิน เค เอฟ ซี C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  แบบตัว C แบบตัวใหญ่เลยนะ แล้วก็ตัว K อาดูปาปาดาบาเบปีปีปาเปปาปีโปปาปาปิปปปปปี ทูสกีปาเปปาปีโป ปาปาปปปปปีปูปีปาปีปาปีโปเบปูเปปปปีปูปีปูเป ปูปู ปั๊บ เอ๋หนีโชไม่หนีจูเชนโน ไอเรามาเฮ้ยเฮ้ยจะข้ามไปเด็กข้ามน้ำมันเปล่า เนื้อคันจมูก ตอนนี้นะครับผมคันจมูกมากเลย โน บัตร บัตรหายไปกับตา I am ปาปาปูปาปราเปปุมปีปาเปปาปีบัมปูปัมเปรัมปุมปาปราเปปุมปี ปัมเประบัมปุมปาเปเปปุมปาปราเปปุมปีปาเปปีปาปีปาเปปุมปา สวยอยู่ I am อะตึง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 อาบีบูโมมาสวายอาเฟมีมูมาดวายอาเมรีมูมาดไมไอเมมีมูมาไมอามามาเมมือมือมาใหม่มามีมือมีมูมาใหม่อาบีบีบูมาดวายไอสแกมีมูมาดวายอาเมมีซุมมาดวายไอเคมีบูมาดวายปาปีปือปาปีปีปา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  อาปีปีปาปีบายปาดีปีปาปีปีอีดีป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 ีเอาเพิ่มมาเจ็ดสิบหกนะ ก็เพื่อนๆวันนี้ที่ไปก่อนนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ถึงร้อยห้าสิบนะ นั่นแหละ เพื่อที่จะได้กินไข่ เค เอฟ ซี Goodbye บ๊ายบายนะ โชคดีมันก็จะมีแอปอะไรไม่รู้เยอะนะวาง